ร็อกซี่ปรับโหดเตรียม buff เข้าเซิร์ฟไทย โกลเด้นเติมเกม เติมเกม rov HOK ถูกคุ้มเติมไม่อั้น พร้อมให้บริการ เติมเกม HOK กับ ROV กับ Golden ครั้งแรกรับโบนัสคุ้มๆไปเลย มีหลายช่องทางให้เลือกเติมได้ทั้งเว็บและก็ไลน์บอกเลยว่าโคตรเร็ว ใช้แค่ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น พร้อมบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมได้เติมดีเติมทุกเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้อง Golden เติมเกมเท่านั้น และเขายังมีบริการบัตรเติมเกมอีกด้วยนะ ตัวแรกที่โดน buff นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของโมเรนนะคะ skill ติดตัว stack นะคะจะอยู่ได้ หนึ่งจุดห้า วิปรับใหม่เป็น สองจุดห้า แล้วก็เกราะคู่นะคะ แต่ละ stack จาก ยี่สิบห้าถึงห้าสิบสาม ปรับใหม่เป็น ยี่สิบหกถึงสี่สิบ ในส่วนของ skill หนึ่งนะคะ แรงขึ้นนะคะจาก ห้าสิบเก้าถึงเก้าสิบ บวก ศูนย์จุดเจ็ดห้า เอ ดี นะคะ ปรับใหม่เป็น เจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บวก ศูนย์จุดเจ็ดห้า เอ ดี แล้วก็การโจมตีจะเพิ่มระยะนะคะเป็น ศูนย์จุดห้า เมตร ดูเลือดแรงขึ้นนะคะจาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ปรับใหม่เป็น สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์การใช้ mana ลดลงนะคะจาก สามสิบ เหลือ ยี่สิบห้า แบบเดิมการโจมตีปกติลด cooldown skill นี้ลง ศูนย์จุดห้า นะคะ ปรับใหม่เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ส่วน skill สองนะคะ cooldown แล้วก็ mana ลดลง ในส่วน skill สามนะคะ slow ตาม stack ปรับใหม่เป็น slow ตามการอัพ skill ในส่วน damage นะคะก็เพิ่มขึ้นการใช้ mana ก็ลดลง สร้างความเสียหายเพิ่มเติมจาก stack นะคะ อันนี้ลบออก ในส่วนของ Roxy นะคะก็โดน buff นะคะ ระยะเวลาการดึงลดลงนะคะ เหลือเพียงแค่ หนึ่งจุดห้า วิ แต่ถ้าว่าเพิ่มความสามารถใหม่นะคะ ไม่สามารถกดล้าง skill นี้ได้ไม่ว่าจะเป็น Purify หรือว่าจะเป็นทักษะฮีโร่หรือว่าจะเป็นล้างประมาณนี้เลยจ้ะ ในส่วนของคลิกซิกนะคะ เอาอยู่ดีๆโดน buff เฉยเลยนะคะ ความเร็วเคลื่อนที่จาก สามร้อยห้าสิบ ปรับใหม่เป็น สามร้อยหกสิบ ก็เรียกได้ว่าเพิ่มขึ้น สิบ หน่วย ส่วนมิงนะคะ skill หนึ่ง skill สอง แบบเดิมนะคะ ถ้าอัพ skill สอง จะเพิ่ม เอ พี เอ ดี แล้วก็เกราะคู่นะคะ ปรับใหม่อัพ skill หนึ่ง เพิ่มแค่ เอ ดี และ เอ พี อัพ skill สอง เพิ่มแค่เกราะคู่ ส่วนพลังชีวิตพื้นฐานเพิ่มขึ้นนะคะ จาก สามพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ ปรับใหม่เป็น สามพันหกร้อยยี่สิบ ในส่วนของ skill หนึ่งนะคะ การฟื้นฟู เอช พี ของเพื่อนร่วมทีม และตัวเองเพิ่มขึ้น มาในส่วนของเซริก้านะคะ ก็โดน buff นะคะ แบบเดิมถ้าสมมุติใช้ ulti จะเคลื่อนย้ายไม่ได้นะคะ ปรับใหม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ในระยะ หนึ่งจุดห้า เมตรนะคะ ตอนที่เราจะกดใช้ Ultimate Skill ในส่วนของเคนะคะ ก็โดน nerf นะคะ skill ที่ หนึ่ง ความเสียหายนะคะ ลดลงจาก สามร้อย ถึง หกร้อย บวก หนึ่งจุดห้า โบนัส เอ ดี ปรับใหม่เป็น สองร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง ห้าร้อยห้าสิบ บวก หนึ่งจุดสามห้า โบนัส เอ ดี ลดลงทั้ง damage ต้นแล้วก็ เอ ดี ที่บวกเข้ามา และในส่วนของ skill ที่ สอง นะคะ ความเสียหายก็ลดลงอีกแล้วค่ะ จาก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ปรับใหม่เหลือเพียง สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้เลยค่ะ ในส่วนของดาซี่นะคะ ก็โดน buff ความสามารถนะคะ จาก cooldown เก้าถึงเจ็ดจุดห้า วินะคะ ปรับใหม่เหลือเพียงแค่ เจ็ด วิทุกเลเวล อันนี้ skill หนึ่งนะ ในส่วนของ skill ที่ สาม นะคะ Ultimate Skill นะคะ ก็ cooldown ลดลงจาก สี่สิบห้า สี่สิบ สามสิบห้า ปรับใหม่เหลือเพียง สี่สิบ สามสิบหก แล้วก็ สามสิบสอง วินาที ตัวที่หญิงมองว่าน่าเล่นนะคะ เป็นร็อกซี่เห็นปะทุกคน ไม่สามารถกัน ซี ซี ได้แล้วนะอะไรก็ช่างนะ ไม่สามารถกดล้าง skill ของร็อกซี่ได้ พูดง่ายๆว่าโดนจับคือปล่อยจอยเลย ในส่วนของอีกตัวที่น่าเล่นนะคะ นั่นก็คือเซริก้านะคะ ซึ่ง ulti ของนางนะ สามารถข้ามกำแพงได้นะคะ หนึ่งจุดห้า เมตรนะคะ ก็ถือว่าใกล้อยู่นะตอนจะใช้เนี่ยทุกคนสังเกตนะ ตอนจะใช้ skill สามนะคะ สามารถเลือกพื้นที่ในการตั้งป้อมปราการได้ก็จะประมาณนี้เลยก็คือสามารถข้ามกำแพงได้นะคะ โอเคค่ะ การปรับก็จะมีประมาณนี้แล้วทุกคนชอบกันมาหรือเปล่า คอมเมนต์บอกกันได้นะ